Put in potato.
Your potato yeah yeah เพิ่นเพิ่น
Roast one, not roast.
Bake.
Baked.
yeah yeah bake นั่นล่ะเพิ่นเฮ็ดในอันนั้นเฮ็ดในไมโครเวฟเพราะมันเป็นลูกเดียวเนาะค่ะ ดีกว่ามาทำในนี่มันเปลืองไฟเพิ่นว่าถ้าเป็นหน่วยเดียว ถ้าเฮ็ดสี่หน่วยสำหรับสี่คนก็เฮ็ดในเตาอบจะแซ่บกว่าเนาะพี่น้อง นี่ล่ะ ในส่วนที่เพิ่นทำได้ไซก็ให้เพิ่นทำเพิ่นอยากทำพี่น้องจ๋าเนาะคุณย่าเพิ่นเล่าสู่ทรายฟังหรือว่ายามเวลาว่างๆเพิ่นว่า เหมือนบ้านเรานั่นล่ะจ้ะ <laughs> แม่ย่าลูกสะใภ้นั่นนะเพิ่นว่าน้อยนักที่จะ อยู่นำกันได้ดีแบบดีๆนั่นนะเพิ่นว่า แล้วก็มันต้องมีความเข้าใจกันพี่น้องค่ะ เข้าใจหยังคือแบบว่า เพิ่นก็ต้องเข้าใจเฮาเฮาก็ต้องเข้าใจเพิ่นคือแบบว่า คุณย่านี่ไม่มีปัญหาเรื่องว่าคุณจะกินแบบว่ามันเหม็นหรืออะไรเพิ่นก็ไม่บ่นนะหรือว่าเพิ่นจะทำของเพิ่นก็ทำไปนั่นนะคะพี่น้องอยู่ในครัวเดียวกันนี่แหละใส่กับตำป่นพี่น้องตำป่นแบบสไตล์ของตัวเองเนี่ยจ้ะ <laughs> เป็นปลาของเพิ่นอยู่นี่ล่ะปลาปลาบาซ่าเขาเอิ้นเนาะ B A S A ว่ามันสี่บาทจ้ะพี่น้องใส่สิใส่อันนั้นนำใส่เห็ด เห็ดที่จอยเอามาฝากเบิ่งเห็ดที่จอยเอามาฝากใส่ไออบในเตาอบ mushroom มั้ง
What's that?
Mushroom. Yeah, mushroom nice.
Mushrooms. Oh.
Try. เอายังไงเพิ่นลองเพิ่นก็ลองดิ try คุณยาลองกินอยู่ <laughs> How you think, Mom?
It's tough.
<laughs> Tough.
Tough.
Yeah. <laughs> ย่าบอกว่า tough คือ tough ก็คือมันหยาบมันหยาบ
It's getting over it.
Yeah. <laughs> อะไรพี่น้องเพราะในหัวได้บางครั้งเนาะคุณย่าเขาจะเป็นคนพูดตรงๆพี่น้องเป็นคนพูดตรงๆ เป็นคนแบบว่าเขาเอิ้นว่าคนคนสมัยโบราณน่ะนะจ๊ะคนสมัยโบราณที่เพิ่นสิบ่มีเขาเอิ้นว่าไม่มีอะไรเหรอจริตจะก้านเขาเอิ้น <laughs> นอกจากเป็นภาษาบ้านเฮาก็คือไม่ไม่มีแบบนั้นคือแบบว่า คิดยังไงก็พูดอย่างนั้นเลยจังซั่นนะจ๊ะใช่จะเน้นให้หมู่เจ้าเบิ่งคุณย่าเนาะเพิ่นเฝ้ามันฝรั่งเพิ่นอยู่ใส่บอกว่าให้ใส่ทำให้ไหมช่วงที่ฉันทำอาหารฉันไม่ไม่ฉันอยากทำนั่นคือเพิ่นยังมีแรงก็ให้เพิ่นทำไปน่ะนะพี่น้องค่ะของใส่สิกินให้เบิ่งใส่เพิ่นมักเด้เป็นเห็ดนางฟ้านางลมเนาะใส่สิตำสิใส่ใส่ป่นนี่ล่ะคิดสูตรไปเอาเองนี่ทำเอาเองหมายถึงว่าทำไปเรื่อยน่ะนะมันอร่อย มันทอดกรอบ I like it.
I've got the ear.
<laughs> ย่าบอกว่าฉันยังอยู่ในปากฉันเลยเธอกลืนแล้วของเธอนะอีกอย่างหนึ่งเนาะที่ทรายสังเกต ฟันคุณย่าดี เพราะว่าเขาไม่กินอาหารที่มีแบบแข็งๆหยาบๆได้พี่น้อง ส่วนใหญ่เลยอาหารของเพื่อนแต่ว่าทรายชอบนี่สำหรับทรายมันก็ไม่ได้หยาบนะ เพราะว่าขนาดเม็ดเม็ดบักขามก็ยังหย่ำนะคะขนาดเม็ดบักขามก็ยังเคี้ยวนะนี่แหละมันก็ปุ๊ดปุ๊ดนะเนาะเนาะแต่คุณย่าบอกว่ามันหยาบ เห็ดนางฟ้านางลมจอยไปสอยมาเสร็จแล้ว
I'm going.
โอเค <laughs> I'm going มันไปแล้ว เห็นไหม คนมาทำหน้าต่างให้ เปิดประตูไว้เนาะพี่น้อง นั่นแหละแต่ก็ถ่ายทอดเรื่องราวของแม่ย่ากับลูกสะใภ้ให้เบิ่งเอากินอีกดู <laughs> อืม อร่อย ยังไม่ใส่หมด เดี๋ยวหาที่คีบ บางอันมันจะร้อนอยู่ อัน คุณย่าเนี่ยเนาะอันไหนที่เพื่อนสามารถทำได้ เพื่อนก็ทำพี่น้องเพื่อนก็อยากทำแล้วทรายก็สนับสนุนให้ทำนะพี่น้องเพราะมันเป็นการเหมือนกับได้ขยับเขยื้อนร่างกายเนี่ยนะคะ อาหารของเพื่อนก็ทำได้ในสิ่งนี้แหละมีอันนี้อันเดียวเนาะเพื่อนจะกินอันนี้นานแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนชอบอะไรเพื่อนจะชอบนานมาก กินอันนี้เป็นปีแล้วนะหมายถึงว่าหรือสองปีได้ แต่ไม่ใช่ทุกวันวันเออสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง คือวันพุธเพื่อนจะกินมันฝรั่งอบ bake หมายถึงว่า baked potato คือมันเขาอบทั้งเปลือกนะจ๊ะเขาจะกินสัปดาห์ละครั้ง กินนานนะคะพี่น้อง เป็นปีสองปีเลยล่ะถ้าเพื่อนชอบอะไร หลังจากนั้นเพื่อนก็จะหยุดเปลี่ยนเป็นเมนูใหม่เนาะแต่ละวันเพื่อนก็จะมีเมนูประจำของเพื่อนกายจะทำง่ายหมายถึงว่าอาหารของเพื่อนจะง่ายมาก เพราะเพราะเพื่อนมีเมนูประจำของเพื่อนเลย วันจันทร์น่ะจะเป็นพวกพาย วันอังคารเป็นปลาปลาแซลมอน วันพุธเป็นนี่แหละมันฝรั่ง วันพฤหัสเป็นไข่ไข่ดาว กับเฟรนช์ฟรายวันศุกร์เป็นปลาอีกทีค่ะ เป็น fish and chip วันศุกร์นั้น fish and chip เนี่ยจะซื้อประมาณเดือนละครั้งหรือไม่ก็ประมาณหกสัปดาห์ครั้งหนึ่งซื้อเนี่ยนะ แต่อันไหนที่กินทุกสัปดาห์เนี่ยเป็นของแช่แข็ง เราทำเอง แต่อันไหนที่ไม่ได้ทำเองเนี่ยก็ไปไปซื้อเนี่ยประมาณ เดือนกว่าๆสักซื้อครั้งหนึ่งเนี่ยสนะจ้ะนั่นแหละเสาร์อาทิตย์ก็เป็นพวก roast Sunday roast เพิ่นนะเมนูประจำคุณย่า อันนี้ซาจะเก็บไว้กินเล่น เนาะ สำหรับทรายกับย่าโจนไม่มีปัญหาเพราะว่าอะไรเพราะว่าย่าโจนเขาเป็นคนแบบว่าเป็นคนง่ายๆสบายๆน่ารักน่ารักนะนะพี่น้องคะ มีคน <laughs> เข้าใจผิดเนาะ หรือความคิดต่างก็ก็ไม่รู้นะเพื่อนบอกว่า อวดจังเลยว่าสันอวดนักว่าสันขี้อวดว่าได้แม่สามีฝรั่งดีเพื่อนว่า <laughs> ปิดปากนี่เพราะว่า มีอันนั้น มีมีเอ มีเหตุติดเนาะทรายก็เลยอยากหัวนะไม่ไม่ได้ว่าอะไรนะพี่น้องเพราะคนเราคิดต่างเพราะเพื่อนก็เห็นสงสัยเห็นแต่ทรายโพสต์เรื่องคุณย่าเนาะอันที่ทรายโพสต์เรื่องคุณย่าเนี่ยเพราะว่าอยากให้คนรู้อยากให้คนดูนะว่าในวัยเก้าสิบน่ะทำไมเพิ่นเก่งจังทำไมเพิ่นอยู่ได้แบบว่าอายุยืนจังนะอาอาจจะเป็นเพราะสิ่งนี้หรือเปล่าอาจจะเป็นสิ่งนั้นหรือเปล่าก็เลยคือคือคนไหนชอบอยากปฏิบัติตามเพิ่นเนี่ยสนะค่ะเนาะในสิ่งที่เราชอบเออเราก็ทำมาสนะมันไม่ใช่อวดเลยพี่น้องหมายถึงว่าหมายถึงว่าไม่ได้ขี้อวดอะไรเนาะแต่ว่าถ้าอวดคุณย่านี้มันก็คงไม่เป็นอะไรเนาะ <laughs> เพราะว่าคุณย่านี่แบบว่าน่าอวด นั่นเป็นคนดีไงคนดี คนดีพี่น้องถ้าเป็นบ้านเราก็คืออยู่ในศีลในธรรมด้วยนะถ้าเป็นบ้านเรานี่เพราะว่าเพิ่นเป็นแบบว่า ไม่ค่อยจะแบบว่า ไม่ไม่ค่อยจะสุงสิงกับใครคือส่วนใหญ่จะอยู่กับแต่ตัวเองนะพี่น้องมีความสุขแต่ตัวเองไปโบสถ์ตอนนี้หยุดแล้วเพราะว่าแก่ไปเดินทางลำบากเนาะสมัยก่อนไปเองขับรถไปโบสถ์เข้าโบสถ์เหมือนเราเข้าวัดฟังธรรมแต่ว่าไม่ใช่มือถือสากปากถือศีลนะคุณย่านี่คือแบบว่าเสมอต้นเสมอปลายพี่น้องอันนี้คือใจเล่าสู่ฟัง เนาะเสมอต้นเสมอปลายคุณย่านี่ตั้งแต่ทรายมาอยู่ด้วยนี่ มาอยู่ที่อังกฤษนี่สิบสามปีแล้วนี่ยังเหมือนเดิม ยิ้มให้เราตลอดไม่เคยว่าอะไรเลยกินอะไรไม่เคยบ่นมีคลิปหนึ่งที่คุณย่าแบบว่าที่นับนับนับจานเนี่ยเพิ่นเพิ่นเพิ่นแกล้งทรายเฉยๆ <laughs> เพิ่นแกล้งลูกสะใภ้พี่น้องหมายถึงว่าโยก แต่คนก็อาจจะเข้าใจไปหลายอย่างว่าคุณย่าคิดว่า คุณย่าขี้เหนียวหรืออะไรไม่ใช่ค่ะเฮ้ยเธอจะกินกินไปเลยเนาะแต่คนแกล้งทรายว่าโอ้หลายจานมากเลยกิน เนาะบ้านเราส่วนใหญ่กินน้อยกินมาก ก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารหลายๆอย่างหลากหลายในหนึ่งมื้อนะนะบ้านเฮามันคนละแบบกับเพิ่นที่เพิ่นแบบว่านับนับเอ่อ โชว์นะนะเพิ่นเพิ่นนับให้ ทำทำเล่นกับทรายน่ะหนึ่งสองสามที่เพิ่นนับ one two three เนาะก็คือมันแตกแตกต่างวัฒนธรรมกันทรายก็ถ่ายให้ดูเนาะพี่น้องคะใน ของเพิ่นนี่ ส่วนใหญ่เลยเนาะ เขาจะกินเป็นอาหารจานเดียวก็คือหมายหมายถึงว่าอาหารหนึ่งอย่างเนาะวันไหนเขาทำปลาเขาก็จะกินเฉพาะปลากับเฟรนช์ฟรายนั่นแหละวันไหนเขาทำอบหมูเขาจะอบหมูอย่างเดียวมันต่างกันเนาะ การกินมากกินน้อยนี่ก็คือเขาบางคนก็กินเยอะเหมือนกันนั่นแหละแต่แค่อาหารอย่างหมายถึงว่าอาหารของเขาเนี่ยมันเขาทำอย่างเดียวมันต่างกันแบบนี้แต่บ้านเราเนี่ยกินน้อยกินมากก็ไม่ไม่เกี่ยวแต่ขอให้ได้ทำหลายอย่าง ก็คือหลากหลาย กินอย่างละนิดอย่างละหน่อย บ้านทรายเนาะผัดคะน้าหมูกรอบ แล้วก็จะต้องมีอ่าตำแตงหรือตำมะละกอ แล้วก็จะมีหมูย่าง มีนั่นมีนี่หลายๆอย่างรวมกันใช่ไหมกินนั่นกินนี่นิดๆหน่อยๆรวมกันนั่นแหละ มันเป็นเป็นบ้านเฮาวัฒนธรรมการกินบ้านเฮาแบบนั้นนะจ๊ะพี่น้องแต่ว่าของเพื่อนต่างกันนี่เห็นไหมเวลาทรายกินปลาร้านี่เพื่อนก็ไม่บ่นไม่เคยว่าที่มันเหม็นหรือเป็นอะไรนะนะพี่น้องนั่นแหละ ทรายก็เลย ถ่ายให้ดู ถ้าว่าอวดว่าได้แม่สามีฝรั่งดีว่าสันเพิ่นว่าเนาะเออว่าอวดก็ว่าอวดก็ได้นะ <laughs> ก็ไม่เป็นไรเนาะก็อวดเพิ่นแหละเนาะเพราะเพิ่นดีหมายถึงว่า แต่ไม่ได้อวดว่าเราเนี่ยได้ดีหมายถึงว่าก็คือแบบว่า ดีจังเพิ่นดีจังอะนะหมายถึงเพิ่นดีกับทรายตลอดพี่น้องเสมอต้นเสมอปลายตั้งแต่มา ตั้งแต่มาที่แรกทรายขับรถไม่เป็นก็มีแต่คุณย่าขับเนาะจนคนอื่นบอกว่าโอ้ย ขับรถให้ย่านั่งได้แล้ว ตอนนั้นมันยังไม่ถึงเวลา ถ้าคุณย่าขับได้ป่านนี้คุณย่าก็ยังขับอยู่เนาะถ้าคุณย่าแบบว่ายังขับได้ แต่ตอนนี้ขับไม่ได้แล้ว พี่น้อง นั่นแหละอ่าสำหรับ คุณย่าเนี่ยไม่มีปัญหาเนาะเพิ่นก็พาขับรถไปซื้อเสื้อผ้าพาเราไปนู่นไปนี่ ตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของเราแล้ว ที่ทรายจะ ไปไหนมาไหนทรายก็คิดถึงเออเพิ่นชอบแบบนี้ ซื้อมาฝากเพิ่นนู่นนี่นั่นเนาะมันก็เป็นประมาณนี้แหละเขาดีต่อเราเราก็ดีต่อเขาในสนะพี่น้องเนาะนั่นแหละ <laughs> ช่วงอวดแม่สามีเขาว่า <laughs> ไปแล้วบาดนี้เนาะตำป่นกับมีนี่แหละ มากระผัก ผักรวมค่ะสะระแหน่อะไรหอมมีอะไรหั่นใส่หมดเลย แค่นี้ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย เสร็จแล้วจ้ะอาหารใส่ ผักรวมนี่แหละจ้ะมันก็เหมือนน้ำพริก น้ำพริกปลาเนาะเขาเอิ่นน้ำพริกน้ำพริกปลาพี่น้องไม่ได้ใส่น้ำใส่แบบแห้งๆแบบนี้กินกับข้าวสวยนะคะ วันนี้ ไม่มีข้าวเหนียวนี่แหละอาหารใส่กันง่ายๆ สบายๆมากินนำกันจ้าพี่น้อง